อันนี้ใหญ่กว่าของเรา
อ๋อ ร้อยห้าสิบ ไหนสี่ร้อย
สามสี่ร้อยนี่
เนาะถูกแล้วเหรอ
สี่ร้อย นี่ไปถ่ายเอา
เอลโบ นี่แล้ว สวยงามทุกคนตอนนี้ราคาถูกหมดแล้วไม้มงคลนะคะทุกคนค่ะ มาเดินดูต้นไม้ค่ะ
ของเราก็เริ่มเริ่มขึ้นเลยขึ้นต้นคูณนึง
แม่
เหลือเท่าไหร่แล้วไปเต็ม
นางไหมนี่ไงของเรากำลังออกพ่อ
บอลไอตัวใหญ่
สวยเนาะ
งามเนาะ
สามพันห้า
โอ้โหสวยมากเลยอะ
สวยมากเลย
นางไหมสามพันห้านะคะทุกคนกระเป๋าใหญ่กระถางใหญ่
แปดพันห้า
อันน้อย
โอ้
อันเล็กห้าร้อยเหรอ
กวักมรกตดำ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยด้วยเนี่ย
ไม่ใส่ในรถ
อ๋อเขามาลงราคาเยอะ
มันลงเยอะ
ตัวที่มันออกเยอะๆเนี่ยก็เอาบิดบิดออกมาเต็มหนึ่งนี่เห็น
เราก็ซื้อดินไปเปลี่ยน งามงามพี่น้องยี่สิบบาททุกต้นเลยค่ะ
เขาเอาไปต้นเดียวมันตลกนะ
ไม่มีแต่ดันดาว
หนูอยากได้เหรอ
สิบต้นร้อยแปดสิบ
อืม
มันค้ากันได้เปล่าอ่ะค้ากันได้ไหมค้ากันได้นะกับต้นละยี่สิบ เปล่าถามถามไม่เฉยไม่เอาหรอกเอาไปก็เยอะ ไหนอะผักสวนครัวไปทางไหน
เจอใส่ไอเดีย
พี่ขวัญทำอย่างเงี้ยเหมือนกันเลย ไอเดียเก๋ไก่ ตลาดไม้วัดพระเงินนะคะเนาะ
แมงมุม ขอตั้งหน่อย
โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน
ร้านที่ตั้งหน้าบ้านเลยหน้าร้าน
เสน่ห์คุณไทยก็ต้นไหน มีต้นอื่นไหม
โอ้มี นี่ด้วย
คนกับต้นไม้
สูงเท่ากันเลย เอาหนูขึ้นไปข้างบนไม่งั้นก็เท่ากันละ
ถ่ายรูปไปหน่อย
ไปแล้ว
อันนี้ ผักอันนี้ที่เขาไปใส่กับ
อันนี้
เกงไข่ปะ
ไม่ใช่ ชีลาวเหรอ
อืม
เจอแล้วค่ะ ผักสวนครัวนะคะ
นี่ไง เยอะ
พออยากได้มะเขือเลือกให้หน่อยเร็ว
นั่นไงแม่ตรงนั้นก็ใช่หมดเลย
เลือกไม่เป็น
มีมะเขือป่ามะเขือยาวเอามะเขืออะไร
เอามะเขือเปราะด้วยมะเขือยาวด้วยค่ะ
มีหมดเลยมะเขือพวงก็มี
ไม้ประดับก็มีนะคะทุกคนเนาะ
เขียวม่วง
ผักอีตูนะคะแมงลัก สอง
อะไรอีก
นี่ต้นอะไรแม่
อันนี้น่าจะส้มจี๊ดใช่ไหมคะ
สมคิดแปดสิบ
ส้มจี๊ดต้นละแปดสิบบาท
ด่างก็มีเขียวก็มี
อืม แปดสิบบาทนะคะทุกคน
ขนมครกไม่มีคนขาย
ไหนอะ
เท่าไหร่
เห็นไปเห็น
เอาแค่นี้เหรอ
มันมันไม่มีไอ้ผักแพรวเรามีแล้วใช่ไหม
ก็มีหมดเลยผักสวนครัวพี่อยากได้
มะนาวโอ้ยเนาะ แมงลัก
เขาไม่จ่ายเขา
ถือไปดิ
ตังค์เขา
ผักสวนครัวนะคะทุกคน โป๊ยเซียนนะคะทุกคนยายดาได้มะนาวไปต้นหนึ่งเนาะ หิวไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้ว อันนี้ใบก้ามปู ดินใบก้ามปูเนาะมีขุยมะพร้าว
ต้องไปซอยสี่
ซอยสี่เลยเหรอคะ
มานะครับ
ดินปลูกครบวงจรนะคะทุกคนค่ะ ต้นไม้หลากหลาย
ได้เลย
ไปแล้วจ้าได้ครบแล้วทุกคน
เอาฟ้าแล้วกัน
ตลาดวัดพระเงินนะคะทุกคนเนี่ย วันหยุดทุกคนก็จะมาเดินหาเลือกซื้อต้นไม้นะคะ พอแล้วค่ะยายดาวได้แล้วกลับแล้วค่ะ ตลาดใหญ่นะคะทุกคน มีให้เลือกหลากหลายนะคะ อืม ตกแต่งต้นไม้นะคะ สวยงามนะคะ ไปแต่งบ้านเนาะทุกคนเนาะ
นี่สวนใหญ่เขานี่เขาต้นใหญ่มาจัดขายต้นละบาทหลายบาทนี่น่ะ
เป็นหมื่นนั่นนะเนาะ
อืม
แต่งบ้านทุกคนเอ้ย
หมื่นขึ้น
สวยงามนะคะเนาะ มีกระถางมีอะไรเรียบร้อย
มันในต้นมิถุนา